ฟิลยังไม่มาไง ตอนนี้ยังไม่มีฟิลอะ
ลงบนนะไม่ลงล่างเลย
อืม
ถ้าไม่โชคร้ายโดนไอ้เหี้ยยิงก่อน
เยอะอยู่นะเนี่ย
อืมเยอะอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เพื่อน สวย
อ่าพลาสติกจะตายแล้ว สวยเพื่อนสวยยิงแก๊สยิงแก๊สทิ้งก่อน
อะไรของมันวะเนี่ย
น้องชายถอยมานี่ได้ปะ
ทั้งวัน ปั๊มอยู่ ผมไม่มีปืน
นั่นแหละวิ่งวิ่งมาฟาร์มนะ
ไม่เสียงอะไรวะ
เอาสปิดไฟปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา เอาปะ
เอาเลยเอาอ๋อไม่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 
พี่เอาลูกซองไหม
ได้แล้วพี่ได้แล้ว พร้อมบวกแล้วตอนนี้ ขอฟาร์มตรงกลางก่อนสักหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย ใครเล็งกู ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอาเอาเอาตีนี้ก่อนเอาตีนี้ก่อนมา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 
ก็เขาแตกหกสิบปี
จะล็อกก็
โอ้โหเย็ดแม่เอ้ย
เฮ้ยปากโดนอีกไอ้เหี้ยโคตรแม่นไอ้สัตว์
สวย
ก่อแตกตัวหนึ่ง มันโดดหนีมันโดดหนีมันโดดหนี อ่าแบงจะน็อกสวย เหลือตัวเดียวหน้าพี่ จะตายแล้วสวย ไอ้เหี้ยเล่นให้ดูรุ่นหน่อยไอ้สัตว์ ดูรุ่นด้วยดูรุ่นด้วยอีหนูเล่นกับใครอ่ะ
ตีใหม่มาตีใหม่มามาไม่มีมา
อ้อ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 ไอ้เหี้ย เพื่อนยืนโล่งเกินเพื่อนฮัลโหล
มันเก่งไหมเจ้าผม หรือเปล่า
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้โห ก็แตก
โอเคสวยพี่เอาพี่เอา
ก็แตกก็แตกอะตัวเดียวตัวเดียวตรงนี้ขวามือ มันคือลี่ ผมกำลังตามไป
มันมันถอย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 
เออมันต่อยมันต่อยมันเจ็บ ผมปั๊มมาหนึ่งนะ เดินไปเลย ข้างหลังก็เหลือ น่าจะเป็น เสื้ออาทิตย์หน้าเพื่อนน่าครับของ
ตีดึงตีดึงตีดึง
พี่ผมอยู่ไกลพี่ผมอยู่ไกลเพื่อนไม่เข้านะ
โอเคพี่
พี่ยิงตัวหนึ่งขวาขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง ซ้าย เอาตัวซ้ายก่อน จะน็อกแล้ว สวย
กับเพื่อนพี่กับเพื่อน สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ตาย
เพื่อนเฮียไม่แบ่งของกูเลย เหมือนตี้ใหม่มาพี่ มีความรู้สึกนะ
พี่ไม่มีแบตเลยวะ
แบตผมก็มีอันเดียวผมปั๊มอันเล็กอยู่เนี่ยกลับไปคราฟไปคราฟบ้างไงได้นะ อยากเล่นสามศูนย์หนึ่ง
ได้ได้ได้
แต่กระสุน heavy เออเดี๋ยวผมทิ้ง heavy เอาสามศูนย์หนึ่ง เฮ้ยปีนดิโอ้โห
ไม่มีแม็กให้เลยเหรอแม็กพวกแม็กลงแม็กไรแม็ก มีอยู่
อ๋อพี่เป็นปืนอะไรข่าวะ
ใช่ เดี๋ยวนี้กลายเป็นปืนโปรดพี่แล้ว
แรงกันใต้ปืนเดียวเนี่ย
พี่เล่นหนึ่งสามพี่ก็เล่นแต่คาแบบ เอาแบบลูดหายลูดหายอย่างเดียวพยายามยิงให้แม่งแม่นๆน่ะไอ้เหี้ย เกมเหี้ยเนี่ย คาแบตอะ ข้างหน้ายิงกันเห็นปะ
อืม
ตรง airdrop อะ
ต้องซ้ายมือ
คาบสองอันก็พอละ เดี๋ยวเราไปซัดแม่ง ไปเล่นแม่งเลย
ข้าวกระสุนก็กระสุนไม่มีวะ เอ้า
จะส่วนอะไร
คนนุกไร เอ้า ครับพี่ อย่ามาเก็บของนะเฮียเพื่อน ทะลึ่งนะ
ลูกไลเลิฟ โคตรเดือดเลยวะ airdrop อะไรแมตตีปะ
เพื่อนอยู่ไหนอะ
โหดๆเลยโหดๆเลยนะโหดๆเลยนะ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนทำอะไรเพื่อนฟาร์มเหรอ แรงเกินแมตตีฟอ่ะสี่นัด
ถ้าแมตตีนี่โหดๆเออแม่งแรงจัดเลยเหี้ย
แรงชิบหาย คือแบบกูยังให้กลับเอามา
มาแล้ว
ปืนอะไรแมตตีฟเหรอ
ใช่จริงด้วยเออ
แล้วก็เคโบเคโบโดน
ของจริงของจริง
เคโบก็เสือกเดินเดินโดนเนื้อแต่ก็มันก็ยังดีอ่ะก็ยังแรง
ปั๊บปะเดโฮปั๊บปะเดโฮ
ไม่ตายโดนปะโดนปะ
ไม่โดน
มันโดนมันออกไปซ้ายพี่ออกซ้ายตรงนี้
อยู่บนเขาลูกโน้นบนเขาลูกโน้นแล้วก็ซ้าย นี่นี่นี่วิ่งโล่งๆเลย
จะน็อกพี่เยอะครับตรงไอแอร์จะน็อก ยี่สิบพี่ยี่สิบ ถามจริง
น็อก
เออ
อ่าหลุดซ้ายหลุดซ้ายไปอ่ะบัตรไอ้แมทอะแมท
เออบัมเร็วเออ ทำได้อยู่แมทเหรอ
วิ่งเลยวิ่งเลย
แม็กกี้อะนะ
หลังกำแพงนี่เปล่าวะ ไม่ใช่
เอาเอาเอาพี่ดูหลังก็ได้
มามาเคลียร์ตีนี้กันนี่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 โล่งๆเลย
จะได้ละ โอ้มุมปิดเลย เดี๋ยวซ้ำหน่อยดิ มีมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมของมันศพมันนะ
มันจ้ำไปไหนวะ เฮียเอาคามายิงระยะร้อยเมตร what the fuck อย่างไรจะโดน ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เดินออกซ้าย
นู่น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 
ขวาก็มี
อันนี้ตัวตัวเศษตัวเศษไอไอที่มันหนีไปทางนั้นอะ
ตัวเศษ เศษมาแล้ว นี่ไงเนี่ยตรงนี้พี่เออ ตรงกล่องอ่ะพี่ใช้ปิดไฟเหรออ๋อเพื่อน
ตัวเดียวตัวเดียว
เอามองอีก ห้าสิบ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 
อ๋อโอ้โหยืนเก็บของเฉยโคตรเอา แม่งเอาจ้าด
สิบเก้าสิบเก้า มีโบปะ อ่ะดูต่อดูต่อ มีซ้ายอ่ะไอตัวนั่นนะ ยังไงโบพี่
โบไม่มีว่ะ โบพี่ทิ้งตรง airdrop อ่ะดิ
ฮะอ๋อ ตอนแรกพี่ลืมสอนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นนี้ใช่ไหม
นี่นี่เดี๋ยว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 บ้านเดี๋ยวบ้าน
มึงมึงสักอย่างที่บ้านมึง
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง มันหนีเหรอ
อ้าวโยโบ มันเจ็บสองตัว
สวย กูจะตายกูจะตายไฟ หน้าพี่ หมด
หมดเหรอใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย หมดแล้วหมดแล้ว
อะไรผมไม่ได้ assist เลยอ่ะ
อิตเลว่ะ เจออิตเลว่ะไอ้เหี้ย
ผมยิงตั้งเยอะไม่ได้ assist ฮัลโหล เอ้า
มัน reset ได้ไง
อืม เพื่อนเข้าชาร์จไม่หนึ่งอ่ะถ้าเข้าห้องกันน่าจะน่าจะทันผมยิงเจ็บสองตัวเลยอ่ะ แต่แม่งมันลุมยิงผมสองคนเหมือนกันนะผมก็ออกต้องออก
Two enemy squads live.
สามตีว่ะ
เดี๋ยวมาเกมนี้แหละแล้วเกมถัดไปก็ตายไวตายไวตายไว
ได้เล่นแค่เกมเดียวได้เล่นดาวเกมเดียว
มันเป็น feel อย่างนี้แหละ
ไอ้ shotgun bolt วิวสามปีหรือว่าอะไรไอ้ตรงเนรับอะ วิวเท่าไหร่อะ
ใช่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 ตรงไอ้ดับ
เออ เอา พี่ยิงพี่ยิงมาติดไปใช่ไหม
ใช่ เจ็ดคิวทำไม damage กูน้อยแต่ว่า ไม่เป็นไรมันมัน
ไหนวะอ๋อ ไหนโบอ๋อ ตั้งนานแล้วก็ยังจะขึ้นอีกเหรอ ไปดีเหรอสแกนวงไหมแล้วก็ไปครับแบตแบตแบตไม่มีเลย
อะไรอะไรอะไร
แบตผมมีสิบสองเซลล์สิบสองอ่ะ โอเค คีย์บอร์ดมีปัญหาไปใช่ไหม
ไป มันซัดกันแล้วนะ
กด เอออยู่ไหนอะเราจะรู้ว่าอยู่ไหนอะ เอาเฮ้ย rotate วะหรือว่าซ้ำวะซ้ำ สองสองเมื่อตอนนี้อยู่
อืม ขึ้นไปเลย ชิวๆเรา
เรียบร้อย แอมครับจริง นี่โคตรไกลเลยเหี้ย ไกลชิบหาย การที่กูจะมาครับแบตต้องมาวิ่งมาเก็บที่ไกลชิบหายเลย ไกลเกิน
มีอะไร
อย่างไกลอ่ะ
อ๋อ ครับพี่อะไรดีเนี่ย มักม่วง
มีแบตเยอะเหรอ
เซียน
เออมีเท่าไหร่หรอกครับพอดี นึกว่ามีหกมีแปดอะไรเงี้ยผมมีไม่มีเลยเนี่ยเพิ่งคาบแบบที่สอง
ใช่ มันไม่ได้ใช้เยอะแล้วบอกไว้สุดท้ายอ่ะ
เผื่อมันเชิงไง เผื่อแม่งยิงเชิงยิงเชิงไง
ไม่มีชงไม่มีเชิงอ่ะจะตายก็กระโดดใส่อย่างเดียวอ่ะ
เอ้ามีกล่องตรงนี้เอ้ามีกล่องตรงนี้เหรอ
มี
สวย ผมไม่เห็นไงผมจำได้ไอ้กล่องไอ้เนี่ยกล่องไอ้ เอ้าเซนติเนล ไปไหนวะ
อยู่ไหนวะมาไฟให้มันจบจบไปเถอะ ตอนนี้มันไม่น่าอยู่ใกล้เราอ่ะเพราะมันยิงกันไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
เออ น่าจะแถวนี้ปะ
Might be something good this way.
เป็นไปได้ไหม เราจะไปรอในวงวะ
เป็นไปได้หมด ใช่ ไม่ถือกับวงมากหรอกมั้งมันอาจจะอยู่ในวงก็ได้
ผมว่ามันอยู่ตรงไอ้ดอปวะ
แต่แถวนี้แหละมั้งแต่แถวเมืองน้ำนี่แหละมั้ง
เมืองน้ำหมดก็มาเอ้ยเมืองน้ำไม่ใช่ครับเลย
เพราะว่ากล่องอะไรเปิดเยอะแล้วอ่ะ
My ultimate is ready. Woohoo!
Round three. Beginning ring countdown.
Great, already inside the ring.
Delivering replicator.
ก็ต้องไอ้ดอปไปพี่เพื่อได้เคเบิล
สิไปสิสิ แต่พี่ไม่เล่นหรอกเฮีย
อะไรเคเบิลหรอปะ
แมทแมทติฟมันกว่าใช่
อยากเล่นเคเบิล เอ้ยเสียงตีใครวะเสียงเพื่อน
แมทติฟสามหนึ่งยังไหวอ่ะ เฮีย reload ใส่กระสุนแค่เม็ดเม็ดเดียวสองเม็ดอ่ะ
สองสองเมตรสองเมตรมีแค่สี่นัดเองทุกวันนี้
เฮียโคตรโกงเจอละ
ไหนอ่ะ
ใช่ปะ ใช่ปะวะ
To fly on a zip line.
หวังว่าจะไม่ตาฝาด
เชื่อไหม
ไม่น่าใช่
ถ้าดอกไฟหาย
เพราะพี่
ถ้าดอกไฟหายมันก็อยู่นั่นแหละ
นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก่อนก็ได้เฮียขี้เกียจวิ่งละตัดกินข้าวรอดีกว่า
โวว่ะ
อ๋อนี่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 
Heard that.
ได้ได้ได้
ก่อแดงด้วย
อ่า
ตัวเดียวอ่ะเห็นตัวเดียวนะ
น่าจะมีเพื่อนนะเรา
เหมือนตัวเดียวเลยว่ะ
มันคิลลี่ใช่ปะ
พอตีหนึ่งละ ตรงนี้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 เฮ้ยมา drop ไปเอาเลยเหรอ
พี่ก็แตกก็แตกเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบมันคิลลี่เจ็ดสิบพี่เออ
จะตายแล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวยเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวก็แตกเอ้ยก็จะแตกแล้วไอ้น่ะ
อ้าว
สวย
โซ่ทองเหรอ ขอฟรีอ่ะดิ เอาเชี่ย ขอฟรีหน่อย เอ้า
ยังเหรอ
ยังอะครับ แต่ว่าเพื่อนมันอยู่เพื่อนมันอยู่
นี่ ก็แตกก็แตกก็แตก
โหโคตรอลังการเลยเฮียแชมป์แบบมีระเบิด
เพื่อนเล่นโหดอยู่นะเนี่ยเอาจริงๆอะ
เดี๋ยวแปะเดี๋ยวผมแปรงฟันก่อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมแปรงฟันก่อน
Apex Champions.
ได้ได้ได้กินข้าวรอ